เริ่ม ไม่เอามือเข้าปากสิ มา โอ้ <laughs> แต่งหน้า อะไร นี่คือ นี่คืออะไร เป็นเป็นเด็กตลกอ่ะ เป็นเป็นเด็กตลกใช่ป่ะ เป็นเป็นเด็กตลกอ่ะโอ๊ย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  หนูอิ่มข้าวยังลูก อิ่มยังกินข้าวอิ่มยัง ตอนนี้ปินอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ อยู่ในศูนย์อาหารเย็นเจี๊ยบเลย กินโจ๊กไปแล้ว อารมณ์ดี อ้ำ คนเยอะอะลูก นั่นแหละ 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 เจ๊ คุณทำตา นั่นอะ จุบยังไงจุบยังไง จุบยังไง โอ้โอ้เก๊ก จะหลบไปไหน เจ๊ จ๊ะ ไหนจ๊ะทำไงจ๊ะจ๊ะ